สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมมีพระกล่องพระเก่ามาฝากพี่พี่ FC เช่นเคยนะพี่ราคา150 บาทนะ ถูกใจชิ้นไหนแคปรูปทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลยนะคะ150 บาททุกชิ้นมี40กว่ารายการเนาะ สนใจก็แคปรูปทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อได้เลยนะคะ คนไหนโอนก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะงดจองนะคะ เอาฝากพี่พี่ FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องเจ๊น้องเจแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะพี่นะ เรามาชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะพี่นะเป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวน้องแรมดูให้เนาะเป็นเหรียญลงยาสีเหลืองหลวงพ่อพัดนี่ค่ะ ปิดได้เลยหมายเลขที่หนึ่งนะ ชอบถูกใจทักได้เลยเลี่ยมแล้วนะพี่ ข้างหลังเป็นหนุมานเนาะ หมายเลขที่หนึ่งนะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สองนี่ค่ะ หมายเลขที่สองก็เป็นซุ้มกอ นี่ค่ะไม่ใช่พิมพ์ลายกระหนกนะพี่นะ พระกรุซุ้มกอกำแพงเพชรโคตรสวยอะ่ะ นี่ค่ะถูกใจทักได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สาม นี่ค่ะเป็นเหรียญกรรมการ นี่ค่ะหน้ากากทองนะเดี๋ยวน้องแรมดูให้เนาะเป็นหลวงปู่แสน หน้ากากทองปี59ศรีสะเกษนะพี่นะ รุ่นกรรมการต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่ อันนี้เป็นวัดระฆังนะพี่นะโคตรจึงกระนึงหา สวยจัด ชอบพร้อมปิดสกิดหาน้องแรมได้เลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้าอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ หลวงพ่อเงิน นั่นอะบางทรายหรืออะไรนี่เนี่ย เจ๊ก็ดูไม่เป็นนะพี่นะ ปิดได้เลยหมายเลขที่ห้านะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หกนี่ค่ะเป็นเหรียญ วัดกิ่งแก้วเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนี่ค่ะ กระไหลทองนะพี่ถูกใจทักหาได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เจ็ดนี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลำไย นี่ค่ะปิดได้เลยสวยจึ้ง ออกที่กาญจนบุรี นี่ค่ะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่แปด เป็นเหรียญหลวงพ่อสด ใช่ไหมนี่ ไม่ใช่อ่ะ น้องแรมว่าเป็นเหรียญพระสังฆราชอ่ะนี่ ถูกใจทักหาได้เลยนะ แค่เลี่ยมก็โคตรเท่นะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เก้า เป็นเหรียญเจ้าพ่อพญาแลนี่ค่ะ เหรียญเจ้าพ่อพญาแลออกจังหวัดชัยภูมิปี21จัดไปนะพี่นะถูกใจก็ทักหาได้เลยต่อไปก็เป็นหมาย10หมายเลขที่10นี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่โพธารอ เหรียญใบโพนะพี่นะรุ่นพิเศษ จัดไปต่อไปก็เป็นหมายเลข11อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปิงเชียงใหม่ นี่ค่ะปิดได้เลย เดี๋ยวดูให้เนาะน้องแรมจะดูว่าเป็นพศอะไร2220หรืออะไรเนี่ยนี่ดูกันเอาเองนะ ถูกใจก็ว่ากันไปเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข12สมเด็จนาคปกเป็นเจ้าคุณนอนะพี่นะสมเด็จนาคปก ผงน้ำมันนะพี่ ดูให้ชื่นชอบแล้วก็ให้ถูกใจแล้วก็ทักได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข13นี่ค่ะอันนี้แกะเป็นพระพุทธเป็นงาแกะนะพี่นะ นี่ค่ะเปลือกงาแกะเป็นพระพุทธไม่รู้เป็นหลวงพ่อเดิมหรือเปล่า หมายเลข13เนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข14อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นปี37เหรียญพัดยศนะพี่นะ เลี่ยมแล้วขึ้นคอได้เลย จัดไปสวยๆต่อไปก็เป็นหมายเลข15อันนี้เป็นหลวงพ่อรวย นี่ค่ะหน้ากากเงินเจริญพรบนนะพี่นะ วัดตะโกปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข16นี่ค่ะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเคลือบหนองกระดี หล่อโบราณนะพี่ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข17นี่ค่ะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพระสมุทรนี่ค่ะ นี่ มองไม่เห็นนะพี่นะน้องแรมมองไม่เห็นต้องดูกันเอาเองนะพี่นะ ออกที่สระบุรี เหรียญโคตรเก่านะดูแล้วอะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข18อันนี้เป็นเหรียญพระธาตุพนมนะพี่นะ เลี่ยมแล้ว นี่ค่ะ ชอบพร้อมปิดตะกิดได้เลยเหรียญพระธาตุ ต่อไปก็เป็นหมายเลข19สมเด็จเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวน้องแรมดูก่อนสมเด็จหลวงพ่อโตนี่ ออกวัดพนัญเชิงพระนครศรีอยุธยา ปิดได้เลยนะ ก็สวยอะต่อไปก็เป็นหมายเลข20อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจ้อย เหรียญหลวงพ่อจ้อยเหรียญปลอดภัยรุ่นเดียว นี่ค่ะนครสวรรค์จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลข21สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ขายตามสภาพนะพี่นะขอคนรับได้ คนไหนรับได้ก็จัดไปนะเพราะว่าพระมันเก่ามันก็จะประมาณนี้นะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข22อันนี้เป็นพระกรุ นี่เปิดโลก มันจะสุโขทัยนะพี่นะ พระกรุเนื้อดินองค์ใหญ่พอประมาณนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข23หลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์พิษณุโลกเป็นนาคปก นาคปกหลวงปู่แขก จัดไปนะพี่นะ นี่ค่ะรุ่นแรก ปิดได้เลย องค์โคตรเล็กอะต่อไปก็เป็นหมายเลข24อันนี้เป็นเหรียญสมเด็จโตพรหมรังสี นี่ค่ะปี21จัดไปเหรียญสวยต่อไปก็เป็นหมายเลข25อันนี้เป็นเหรียญกระไหลทองเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ สวยจึงคนนึงหาไม่รู้ว่าเป็นทองคำหรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะ วัดพระยาสุรินทร์จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลข26เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะพี่นะ เลี่ยมกรอบวินเทจโคตรเท่ปี2519จัดไปต่อไปก็เป็นหมายเลข27จอบใหญ่ หลวงพ่อเงินโอ้โคตรเก่าอ่ะ สวยมากนะพี่นะถูกใจทักได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข28เป็นเหรียญพระเทพสิทธิมุนี เหรียญกลมนะพี่นะ นี่ค่ะ ออกอำเภอเมืองจันทบุรีนะพี่นะ ติดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข29รูปหล่อหลวงพ่อเงิน เขาเรียกสามชายหรือเปล่า ดูให้ถูกใจนะแล้วก็ค่อยจัดนะพี่ สวยจึงคนนึงหาหลวงพ่อเงินเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข30อันนี้เป็นเหมือนเจ้าห้าพระองค์อ่ะเป็นเนื้อชินอ่ะ น้องแรมไม่กล้าแกะอันนี้ออก เพราะว่ามันจะหลุดหรือเปล่ามันก็ไม่หลุดนะมันเป็นเนื้อชินนะพี่ นี่ค่ะ ปิดได้เลย ก็เลยซีลไปแบบนี้นะพี่นะ มันก็ไม่หลุดนะพี่นะจับแล้วจับอีก ปิดได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข31นี่ค่ะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน อ๋อเป็นเม็ดกระดุม เม็ดกระดุมหลวงพ่อพัด นี่ค่ะ จัดไปนะพี่สวยๆ นี่ค่ะหมายเลข31ต่อไปก็เป็นหมายเลข32วันนี้หลวงพ่อพัดเยอะเพราะว่า น้องแรมเหมามาเยอะ ใกล้จะหมดแล้วเหลืออีก10 กว่าองค์ นี่ค่ะ นี่หมายเลข32นะ ปิดได้เลยอันนี้สวยมากรุ่นเสวยสุข นี่ค่ะ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข33นี่ค่ะ33ก็ลงยา หลวงพ่อพัดเหมือนกันแต่เหรียญลงยานะพี่นะ นี่ค่ะรุ่นอายุยืน99ชอบพร้อมติดตะกิดได้เลย นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข34หมายเลข34ก็เป็นพยัคฆ์อะไรเนี่ยเทพพยัคฆ์ โอ้ยังสวยอะ นี่ค่ะโอ้สวยมาก คมพยัคฆ์อ๋อ อ่านแล้วอ่านอีกก็ไม่เห็นนะพี่นะหมายเลข34นะพี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลข35หมายเลข35เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้หมายเลข35นะพี่ ชอบพร้อมปิดตะกิดได้เลย กล่องสีเหลือง รุ่นเจริญพร2นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข36หมายเลข36พยัคฆ์คู่บารมี นี่ค่ะอันนี้หมายเลข36ปิดได้เลยโหสวยมาก ปิดได้เลยนะอันนี้หมายเลข36นะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข37อันนี้ปืนแตก พระปิดตาปืนแตกหลวงพ่อพัดรุ่น2สวยรีบปิดรีบปิดมีองค์เดียวนะพี่ นี่ค่ะ สวยจริงคนนึงหา ปิดได้เลย ทักหาได้เลยนะหมายเลข37ช้าอดหมดนะจ๊ะเพราะว่ามันมีลูกองค์เดียวนะพี่นะปืนแตกต่อไปก็เป็นหมายเลข38เหรียญมังกรปากน้ำโพ หน้ากากเงิน นี่ค่ะ ปิดได้เลย แคปรูปนะพี่แล้วก็ทักไลน์เนาะ แบบง่ายๆต่อไปก็เป็นหมายเลข39นี่ค่ะ ราชาโชคเทพเจ้าแห่งโชคลาภวาสนา นี่ค่ะปิดได้เลย ชอบพร้อมปิดสกิดได้เลยนะหมายเลข39นี่น้องแรมว่ามันจะเป็นเหมือนเนื้อเงินนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข40นี่ค่ะ พระปิตามหาลาภจัมโบ้ร่ำรวยเงินทอง อ๋อตะกรุดเรียกอะไรตะกรุด9ดอก นี่ค่ะ ปิดได้เลย กระตุดเงินนะพี่นะ ไม่ใช่ของเล่นเล่นนะพี่เป็นกระตุดเงินนะ9ดอก จัดไปนะคะ หมายเลข40เพราะว่ามันต้องปิดไว้เนาะไม่งั้นจะ หลุดต่อไปก็41เดี๋ยวก่อนนะหมายเลข41นี่ค่ะ รุ่นพยัคฆ์แสนล้านไอ้นี่41นะพี่นะ41นี่ค่ะชอบพอปิดตะกิดได้เลยหมายเลข41ต่อไปก็เป็น42นี่ค่ะ แคปรูปให้ทันนะพี่นะจะได้รู้ว่าอยู่ EP ไหนเลขที่เท่าไหร่ อันนี้42นี่ค่ะ เจริญพรกลาง ปิดได้เลยนะพี่ถูกใจทักได้เลยนะหน้ากากเงินนะพี่ นี่ค่ะ ชอบพร้อมปิดตะกิดได้เลย ต่อไปก็ชิ้นสุดท้ายหมายเลข43นี่ค่ะรุ่นเมตตาบารมี169 ได้เลยนะ สวยๆจึ้งๆคนนึงหาอันนี้ก็ไหลทองนะพี่ ทองทิพย์นะพี่นะ สวยจึ้ง ชอบชิ้นไหนบอกตามหมายเลขนะแคปรูปทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อ น้องแรมพระหลุดได้เลยนะพี่นะ150ทุกชิ้นนะพี่ คนไหนโอนก่อน มีสิทธิ์ก่อนนะถ้าคนไหนอยากให้ส่งด่วนก็เสียค่าส่ง50 บาทนะพี่นะ ฝากพี่ๆ FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่อง น้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ EP หน้าก็เจอกันใหม่นะพี่นะสวัสดีค่ะ